เฮ็ดจังได๋สิได้ เงินเพิ่นง่ายนะเฮาก็ต้องออกกำลังกายไว้ เข้าใจว่าอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีสาระอีหยังนะครับเฮ็ดจังได๋สิได้ เงินเพิ่นง่ายนะเฮาก็ต้องออกกำลังกายไว้ เข้าใจว่าอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีสาระอีหยังนะ ร่างกายเฮาก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ให้เหงื่อออกเหงื่อออกหลายที่สุดอะดีแล้วนะครับเพราะว่า เฮาก็ เอา ออกกำลังกายกันพี่น้อง ตอนแรกเฮาไปออกกำลังกายเสกโซ่ซ่ายกันเพราะว่าร่างกายเฮาจะสู่ไปอีกยาวนาน ดีนะทั้ง พี่น้องปองไปทั้งพ่อแดงนะขอบคุณในหลายพี่น้องปองไปที่มาเข้าถึงนะครับ มาเข้าถึงการมองอมองเห็นของผมนะ เมื่อมองเห็นแล้วคุยกันคุยกันเรื่องมวลว่าไปไปออกกำลังกายมา ถ้าผู้ใดยังไม่ออกตอนเช้าก็ตื่นตื่นพร้อมกันกับผู้หมวดเด้อ ร่างกายเขาก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ให้เหงื่อออกเหงื่อออกหลายที่สุดอะดีแล้วนะครับเพราะว่า เขาก็ เอาเป็นเป็นอสมคนก็บอกว่าออกกำลังกายทุกวันนะ <laughs> ครับออกกำลังกายทุกวันครับ เมื่อนี้ก็ไปวิ่งมาแล้ววิ่งแต่ว่าคุณชวนนั่นเนี่ยเอาแต่ สองรอบเมื่อตอนแรกก็รอบหนึ่งเมื่อต่อมาก็สองรอบเมื่อต่อไปก็สามรอบพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเขาก็เข้าถึงมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน มีส่วนร่วมร่วมกัน ให้มันกระชับกระเชับในจังหน่อย <laughs> นะครับอย่าลืมนะพี่น้องการออกกำลังกายนี่ครับเป็นการดีที่สุดนะ พร้อมกับ เอากับทายไปนำ ถือว่าเข้าไปออกกำลังกายกับทายเป็นคอนเทนต์ไปพร้อม <laughs> นะครับนะครับตอนน้ำเศร้า ตอนเศร้าอันนี้ไปออกมาก เอาเดินแล่นอ้อมบ้านนะอ้อมบ้านของชุด ให้มันกระชับกระเชับในจังหน่อย <laughs> นะครับอย่าลืมนะพี่น้องการออกกำลังกายนี่ครับเป็นการดีที่สุดนะครับ ขอให้ร่างกายแข็งแรง นะร่างกายแข็งแรง ถือว่าสู้ได้ เอาชีวิตชีวาของเราไว้ก่อน ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ให้เหงื่อออกเหงื่อออกหลายที่สุดอะดีแล้วนะครับเพราะว่า เราก็ เอาถ่ายบ่ได้ได้ไปวิ่ง วิ่งซ่าๆบ่ได้วิ่งไวหรอก แล้วก็มาเต้นอยู่บ้านนะเต้นอย่างนั้นมีละน้ำเดินนี่นะครับใส่ เสียงไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไปแต่ว่าเวลาเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะ ไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไปแต่ว่าเวลาเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะอายุกับผู้นี่ให้มีความแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ ไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไว้แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะแต่แต่แต่ผู้ใดจะเล่นได้นะครับการออกกำลังกายพี่น้องว่าดีบ่ การออกกำลังกายพี่น้องว่าดีบ่ถ้าดีก็ คุยกันคุยกันเรื่องมวลว่าไปไปออกกำลังกายมา ถ้าผู้ใดยังไม่ออกตอนเช้าก็ตื่นตื่นพร้อมกันกับผู้หมวดเด้อนะครับ ขอให้ร่างกายแข็งแรง นะร่างกายแข็งแรง ถือว่าสู้ได้ เอาชีวิตชีวาของเราไว้ก่อนตื่นพร้อมกันตีที่หานะครับที่หาก็ตื่นผมก็เดิน เดินรอบนี่แหละรอบหมู่บ้านนั่นเนี่ย เดินแน่เดินเร็วแน่เดินนะครับตอนน้ำเศร้านะตอนเศร้าอันนี้ไปออกมาก เอาเดินแล่นอ้อมบ้านนะอ้อมบ้านของชุดเขาก็ จะได้เดินทางไปนำกัน ให้โชคดีไม่ใช่ทุกคนทุกคนครับขอบคุณครับ ให้มันกระชับกระเชบนิดจังหน่อย <laughs> นะครับอย่าลืมนะพี่น้องการออกกำลังกายนี่ครับเป็นการดีที่สุดนะสั่นละภาพมันก็เคลื่อนมันก็บ่สวยผมก็เลยบ่อยากถ่ายเอา กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายนะสิตำบักแตงเนี่ยมื้อนี้มากินน้ำเด้อ <laughs> ได้บักแตงมาสิตำบักแตงสิคุยเสร็จแล้วก็สิไปตำสั่นละภาพมันก็เคลื่อนมันก็บ่สวย ผมก็เลยบ่อยากถ่าย ให้มันกระชับกระเชบนิดจังหน่อย <laughs> นะครับอย่าลืมนะพี่น้องการออกกำลังกายนี่ครับเป็นการดีที่สุดเอา กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายนะสิตำบักแตงเนี่ยมื้อนี้มากินน้ำเด้อ <laughs> ได้บักแตงมาสิตำบักแตงสิคุยเสร็จแล้วก็สิไปตำ ดีนะทาง พี่น้องพวกไปทางคนไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไว้แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะ ดีนะทาง พี่น้องพวกไปทางก็ตื่นพร้อมกันตีที่หานะครับที่หาก็ตื่นผมก็เดิน เดินรอบนี่แหละรอบหมู่บ้านนั่นเนี่ย เดินแน่เดินเร็วแน่เดินไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไว้แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะ นะ พร้อมกับ เอาก็ถ่ายไปนำ ถือว่าเข้าไปออกกำลังกายกับถ่ายเป็นคอนเทนต์ไปพร้อม <laughs> นะครับแล้วไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไว้แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะคุณชวนนั่นเนี่ยเอาแต่ สองรอบมื้อตอนแรกก็รอบหนึ่ง มื้อต่อมาก็สองรอบมื้อต่อไปก็สามรอบพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆสั่นละภาพมันก็เคลื่อนมันก็บ่สวยผมก็เลยบ่อยากถ่ายแต่แต่ผู้ใดจะเล่นได้นะครับการออกกำลังกายพี่น้องว่าดีบ่ การออกกำลังกายพี่น้องว่าดีบ่ถ้าดีก็ เฮ็ดจังได๋สิได้ เงินเพิ่นง่ายนะเขาก็ต้องออกกำลังกายไว้ เข้าใจว่าอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีสาระอีหยังนะครับเฮ็ดจังได๋สิได้ เงินเพิ่นง่ายนะเขาก็ต้องออกกำลังกายไว้ เข้าใจว่าอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีสาระอีหยังนะครับนะ พร้อมกับ เอาก็ถ่ายไปนำ ถือว่าเข้าไปออกกำลังกายก็ถ่ายเป็นคอนเทนต์ไปพร้อม <laughs> นะครับ ดีนะทั้ง พี่น้องพวกไปทั้งชุมชนนั่นเอาแต่ สองรอบมื้อตอนแรกก็รอบหนึ่ง มื้อต่อมาก็สองรอบมื้อต่อไปก็สามรอบพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเขาก็ จะได้เดินทางไปนำกัน ให้โชคดีมีชัยทุกคนทุกคนครับขอบคุณครับ ดีนะทั้ง พี่น้องพวกไปทั้งคุยกันคุยกันเรื่องมวลว่าไปไปออกกำลังกายมา ถ้าผู้ใดยังไม่ออกตอนเช้าก็ตื่นตื่นพร้อมกันกับผู้หมวดเด้อเป็นอสมคนก็บอกว่าออกกำลังกายทุกวันนะ <laughs> ครับออกกำลังกายทุกวันครับ เมื่อนี้ก็ไปวิ่งมาแล้ววิ่งแต่ว่าเฮ็ดจังได๋สิได้ เงินเพิ่นง่ายนะเขาก็ต้องออกกำลังกายไว้ เข้าใจว่าอ่ะมื้อนี้ก็บ่มีสาระอีหยังเขาก็เข้าถึงมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน มีส่วนร่วมนำกันเอา กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายนะสิตำบักแตงเนี่ยมื้อนี้มากินน้ำเด้อ <laughs> ได้บักแตงมาสิตำบักแตงสิคุยเสร็จแล้วก็สิไปตำเอา กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายนะสิตำบักแตงเนี่ยมื้อนี้มากินน้ำเด้อ <laughs> ได้บักแตงมาสิตำบักแตงสิคุยเสร็จแล้วก็สิไปตำชุมชนนั่นเอาแต่ สองรอบมื้อตอนแรกก็รอบหนึ่ง มื้อต่อมาก็สองรอบมื้อต่อไปก็สามรอบพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆร่างกายเขาก็จะได้แข็งแรงแล้วก็ให้เหงื่อออกเหงื่อออกหลายที่สุดอะดีแล้วนะครับเพราะว่า เขาก็ เอา ไว้แน่เดินสาแน่ บางครั้งนะการบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายใจอยากถ่ายไว้แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยโทรศัพท์มันสั่นนะตื่นพอเหมือนตีตีหานะครับตีหาก็ตื่นผมก็เดิน เดินรอบนี่แหละรอบหมู่บ้านนั่นเนี่ย เดินแน่เดินเร็วแน่เดินนะครับ ขอให้ร่างกายแข็งแรง นะร่างกายแข็งแรง ถือว่าสู้ได้ เอาชีวิตชีวาของเฮาไว้ก่อนเอา กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายนะสิตำบักแตงเนี่ยมื้อนี้มากินน้ำเด้อ <laughs> ได้บักแตงมาสิตำบักแตงสิคุยเสร็จแล้วก็สิไปตำเฮาก็ จะได้เดินทางไปนำกัน ให้โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับ เฮาก็เข้าถึงมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน มีส่วนร่วมนำกัน สั่นละภาพมันก็เคลื่อนมันก็บ่สวย ผมก็เลยบ่อยากถ่าย คุยกัน <laughs> คุยกันเรื่องมวลว่าไปไปออกกำลังกายมา ถ้าผู้ใดยังไม่ออกตอนเช้าก็ตื่นตื่นพร้อมกันกับผู้หมวดเด้อเฮาก็ จะได้เดินทางไปนำกัน ให้โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับ นะ พร้อมกับ เอากับทายไปนำ ถือว่าเข้าไปออกกำลังกายกับทายเป็นคอนเทนต์ไปพร้อม <laughs> นะครับแล้วไว้แน่เดินสาย